สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้มาพบกับพี่กันตรีอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่กันตรีจะพามาแนะนำให้รู้จักนะคะว่านสมัยก่อนสมัยโบราณเนาะซึ่งพี่กันตรีก็มีมาตั้งแต่ แต่ไหนแต่ไรละเนาะก่อนที่จะมา เล่นบอลเนาะ อันนี้ก็เป็นว่านนะคะว่านที่คนนิยมกันนะคะ ตอนนี้กำลังนิยมกันนะคะเขาเรียกว่าเสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะเพื่อนๆนะวันนี้พี่กันตรีจะ พามาให้ชมต้นของเสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะ ซึ่งตอนนี้ถือว่าเป็นที่นิยมนะ เป็นไม้มงคลอีกตัวหนึ่งนะคะ เพื่อนๆนะ เราน่าจะหาไว้นะคะ ลักษณะใบนะคะดูลักษณะเส้นใบนะ เส้นใบชัดเจนเลยนะคะ เพื่อนๆ อันนี้เส้นใบของเสน่ห์จันทร์โกเมน นะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ ร่องใบ นะ ร่องใบจะเห็นชัดและใบจะเข้มนะคะ เขียวเข้มเลยนะคะ เพื่อนๆลองดูนะ เสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะ เดี๋ยวพี่กันตรีให้ดูนะคะ อันนี้ลักษณะใบเขา ใบจะ กลมๆนะคะ อ่า เหมือนรูปหัวใจนะคะ เหมือนรูปใบโพเลยนะคะ ใบเขา ก็ไม่แหลมเท่าไหร่นะ อันนี้เขาเรียกเสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะ ดูร่องลึกนะเพื่อนๆ ดูนะคะ เส้นใบเขา ชัดเจนมากเลยนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ใบจะหนานะ เพื่อนๆลองดูนะ ใบหนาเส้นใบจะลึกและใบจะใหญ่นะคะ อันนี้คือเสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นะเผื่อว่าเพื่อนๆจะ สนใจเลือกซื้อนะคะ มาไว้ประดับบ้านนะคะ ถือว่าเป็นไม้มงคลนะคะ อ่าลองดูเส้นใบเขานะคะ เส้นใบลึกและใบใหญ่มาก ใบของเขาใหญ่มาก ใบหนานะคะ ใบหนาเป็นร่องลึกเลยนะคะ เนี่ยเสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะ นะ เดี๋ยวเพื่อนๆนะคะ ให้ดูนะคะ ใบสวยนะคะ เขียวเข้มเลยนะเพื่อนๆใบเขานะคะ เขาเรียกเสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะ พอดีพี่กันตรีมีอยู่ มีที่บ้านนะคะ เสน่ห์จันทร์โกเมนเรามีอยู่ นะคะ ใบสวยนะคะสวยมากเลย ทีแรกพี่กันตรีได้มาก็นึกว่าเป็นเสน่ห์จันทร์แดงนะคะแต่ปรากฏว่าไปดูคลิปของ เพื่อนๆนะคะใน YouTube แล้วปรากฏว่าของพี่กันตรีเป็นเสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะ ดูจากใบนะคะ ทีนี้ดูลำต้นนะคะลำต้นเขาชัดมากเลยสีแดงเลยนะคะเพื่อนๆลำต้นออกม่วงนะคะออกแดงเข้มเลยนะคะ ออกสีแดงนะคะออกม่วงสีแดงอย่างนี้เลยลำต้นเขา ลำต้นของจันทร์โกเมนนะคะ นะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะเผื่อว่าจะได้ไปดูว่าที่บ้านของตัวเองเป็นอะไรนะคะ แล้วต้นจะใหญ่จะสูงนะคะ ก้านนี้ต้นนี้เนี่ยความสูงน่าจะประมาณสองฟุตนะคะ ความสูงของจันทร์โกเมนนะก็ใบจะใหญ่นะคะเพื่อนๆเนาะ ใบใหญ่แล้วก้านจะเข้มนะคะ สีออกแดงๆนะคะสีออกม่วงๆแดงสีเข้มเลย ม่วงแดงเลยนะคะสีม่วงๆนะสีเข้ม ร่องใบนะคะชัดเจนนะคะ นะแล้วก็การขยายพันธุ์ไม่ยากนะคะถ้าแตกหน่อมาเนาะ ถ้าเขาแตกหน่อมาเราก็แยกหน่อนะคะ แยกหน่อไปปลูกอันนี้อันนี้ยังไม่แตกหน่อนะเพื่อนๆนะแต่ต้นใหญ่มากเลย ลองดูสีของของเขานะคะ เสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะเพื่อนๆต้นใหญ่มาก สำหรับอากาศนะคะเขาจะชอบ ไม่ชอบแดดนะคะเพื่อนๆไม่ชอบแดดนะคะแต่ชอบที่ร่มรำไรนะ แสงแดดเปรี้ยงๆก็ไม่ชอบเพราะว่าเดี๋ยวใบเขาจะไหม้ เขาจะ ชอบอยู่ในที่ร่มนะคะ อันนี้เรียกว่าไม่ได้แดดนะคะก็อยู่ในที่ร่มเนาะ นะคะนี่ก็กำลังแตกมาเห็นไหมคะ สวยมากเลยให้เพื่อนๆดูนะคะ ยังไม่แตกนะ ยังไม่แตกหน่อออกมา ก็ยังมีต้นต้นเดียวเหมือนเดิมนะเพื่อนๆลองดูนะคะ นะคะสำหรับเสน่ห์จันทร์โกเมนนี้นะคะซึ่ง มีความเชื่อว่าเป็นว่านที่ใครเอามาปลูกแล้วนะคะจะช่วยให้มีเมตตามหานิยมนะคะเป็นใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงนะคะนะทำมาค้าขาย ก็ขึ้นนะคะเสน่ห์จันทร์โกเมนนะ นะคะคือจะมี อ่าเขาเรียกว่า จะมีเมตตามหานิยมนะใครเห็นใครก็รักนะ นะคะเสน่ห์จันทร์โกเมน เมตตามหานิยมใครเห็นใครรักใครเห็นใครก็หลงโดยเฉพาะผู้ที่ทำมาค้าขายนะคะ ผู้ที่ทำมาค้าขายเราก็ควรหาติดบ้านไว้เนาะ นะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญคือเวลาเขาปลุกเสกพระทำพระอะไรเนี่ยนะคะเขาก็จะใช้หัว หรือลำต้นนะคะบด ผงเป็นผงนะคะใส่ไปเวลาทำพระนะคะหล่อพระเนาะ ซึ่งมีความเชื่อว่าจะทำให้มีเมตตามหานิยมใครเห็นใครรักใครหลง ทำมาค้าขายขึ้นนะคะ นะ ก็สวยนะคะเพื่อนๆก็เลยเอามาฝากนะคะวันนี้เนาะ เป็นเขาเรียกว่ามันของชนิดนี้มีมาตั้งแต่โบราณเนาะเพื่อนๆพอดีบ้านพี่กันตรีก็มีอยู่ก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆนะคะให้ชมกันเนาะว่า อันนี้เป็นเสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะ ให้ดูอีกทีเนาะเสน่ห์จันทร์โกเมนร่องจะลึก ลึกมากเลยนะคะดูด้านหลังใบนะ ชัดเจนนะคะ ใบเขียวเข้มใบหนา เขียวเข้มใบหนานะคะ นะ แล้วจะชอบอากาศที่ ชื้นๆนะคะชอบอยู่ที่ชื้นนะเพราะฉะนั้นน้ำต้องรดไว้อย่าให้ขาดนะคะ ถ้าขาดเมื่อไหร่ก็เหี่ยวนะคะเพื่อนๆอ่านี่คือเสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะ ก็ให้เพื่อนๆดูนะคะสีเขาประมาณนี้ สีเขาก็ประมาณนี้นะคะ นะก้านใหญ่มากเลย ดูนะพี่กันตรีจับดูก้านค่ะ เพื่อนๆจะได้ดูว่าก้านเขาใหญ่ขนาดไหนเนี่ยนะ ใบก็ใหญ่มากดูนะคะเพื่อนๆดูนะเสน่ห์จันทร์โกเมน ก็วันนี้ก็เลยเอาว่านเสน่ห์จันทร์มาฝากนะคะเพื่อนๆเนาะเผื่อว่า ใครสนใจจะซื้อไว้นะคะหรือใครมีแล้วก็จะได้ไปสังเกตว่าของเราเป็นอะไร นะคะของเราเป็นอะไรนะคะ ซึ่งว่านเสน่ห์จันทร์ก็จะมีหลายอย่างมีทั้งเสน่ห์จันทร์ขาวจันทร์เขียวจันทร์แดง จันทร์โกเมนนะคะวันนี้พี่กันตรีก็ พามารู้จักเสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ช่วงนี้จันทร์โกเมนก็ถือว่าราคาก็มาแรงนะเพื่อนๆนะคะ กระแสของ ว่านเสน่ห์จันทร์ก็ถือว่ามาแรงช่วงนี้นะคะ ใครมีไว้ก็ถือว่าเป็นมงคลนะคะเพื่อนๆเนาะ เป็นมงคลแก่ตัวเองแก่บ้านนะคะ จะทำให้เรามีเมตตามหานิยมเนาะเพื่อนๆ เสน่ห์จันทร์โกเมน นะคะ ใบจะสวยใบจะหนามากนะเพื่อนๆลองดูนะ นะคะเดี๋ยววันนี้นะคะให้มารู้จักเสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะ สำหรับต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะที่มาติดตามชมและให้กำลังใจ ทางช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะช่องนี้ก็จะเป็นช่องเกี่ยวกับการเกษตรเนาะการเกษตรแล้วก็ ไม้ประดับนะคะบอนสีแล้วก็ ไม้มงคลต่างๆเนาะ ค่ะพี่กันตรีก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจติดตามรับชมกันตลอดมานะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อนๆ ใบสวยมากเลย